โอเคครับ วันนี้เราจะมา แนะนำวิธีการตั้งค่าชาร์จเจอร์ตัวขาวดำนี้นะครับ กับ ใช้งานกับแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับผม วิธีการตั้งค่านะครับ กดขวาสุดค้างไว้นะครับผม จนขึ้นสถานะตัวนี้กระพริบนะครับ ให้เลือกคำว่า USE นะครับผม USE วิธีการเลือกก็คือกด 2 ตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะเลื่อนไปเลื่อนมาได้ เห็นไหมครับ ให้เขาขึ้นคำว่า USE ตอนนี้ขึ้น USE แล้วนะครับ พอขึ้น USE แล้วเราก็กดตัวนี้อีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้ก็มาขึ้นตัว 12 24 นะครับ เราไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดขึ้น 12 24 แล้ว ก็คือเขาจะเลือก ระบบเองอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดเราต่อแบต 12 มันก็คือจะขึ้น 12 ถ้าเราต่อแบต 24 เขาก็จะเป็นระบบ 24 ให้ โอเค ทีนี้มาที่ equalizing ตัวนี้นะครับจะเป็นการ balance แบตให้เรานะครับผมเป็นการปรับสมดุลของแบตนะครับ เราตั้งที่ 14.2 โอเค วิธีการ ตั้งค่าก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี้นะครับผมใช้ 2 ตัวนี้เป็นการตั้งค่านะครับ โอเค ผมตั้งที่ 14.2 เราจะไม่ตั้งเยอะเกินไป เพราะว่ามันอาจจะทำให้ overcharge ได้นะครับ ถ้าเกิดมันมีช่วงที่ชาร์จเจอร์เขาคุมไม่อยู่ โอเค ถ้าเราตั้งได้ 14.2 แล้วเราก็กดขวาสุดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมาขึ้นตัว boost นะครับ boost ก็คือเป็นการ ชาร์จนะครับ เป็นโวลต์ที่เราจะชาร์จเข้าแบต เราก็ตั้งที่ 14.2 นะครับ ถ้าใครใช้แบต 24 ก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ก็ตั้งตามนี้ได้เลย 14.2 เดี๋ยวเขาจะ คูณ 2 เข้าไปเองนะครับผม วิธีการตั้งก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดอันนั้นก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตัวนี้เอาเห็นไหมครับ 14.2 boost นะครับ เรียบร้อย พอได้ค่าตามนี้แล้วเราก็กดขวา 1 ครั้ง float charge นะครับ float charge ก็คือเวลาแบตมันเต็มแล้วมันจะมาขึ้นสถานะ floating charge นะครับผม เพื่อเป็นการ เขาเรียกอะไรค่อยๆรักษา ระดับ พลังงานในแบตไว้นะครับผมก็จะชาร์จเลี้ยงไปในระดับมิลลิแอมนะครับผมประมาณ 0.5 แอมป์ ประมาณนั้นครับก็คือจะชาร์จเลี้ยงแบตเอาไว้ ก็เหมือนกันครับตั้งที่ 14.2 เหมือนกัน ถ้าเป็นระบบ 24 เดี๋ยวมันก็จะคูณไปประมาณ 28.4 นะครับ โอเค ไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนใจครับ มันเป็นการถ้าเราใช้โหลด DC ฝั่งนี้นะครับผมก็จะต้องตั้งพวกนี้เพื่อให้เป็นการตั้งต่ำตัดเต็มต่อโหลด DC ไปในตัว อันนี้เราไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไร เมื่อกี้นี้ก็คือจะต่ำที่ 11 โวลต์ตัด แล้วไปต่อที่ 13.3 นะครับ ถ้าเกิดเป็นเลขอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำการกดขวาสุดครั้งหนึ่งครั้ง มันก็จะ ล็อกกลับมาหน้าปกติแล้วก็จะทำการเซตใหม่นะครับ ตอนนี้คือเครื่องกำลังเซตอยู่นะครับผมเห็นไหมรูปพระอาทิตย์ขึ้นก็คือเป็นช่วงกลางวัน แต่ว่าลูกศรยังไม่วิ่งนะครับ ก็คือยังไม่ทันได้ชาร์จ ตอนนี้ก็คือเครื่องกำลังทำค่าการเซตค่าที่เราตั้งเมื่อกี้นี้อยู่ พอสักพักหนึ่งตอนนี้ก็คือชาร์จแล้วเห็นไหมครับผมชาร์จแล้วเห็นไหมครับขึ้นสถานะ force charge ก็คือแบตตอนนี้เต็มอยู่ ถึงแม้แดดจะแรงแค่ไหนเขาก็จะชาร์จอยู่ในระดับมิลลิแอมเห็นไหมครับผม 0.5 แอมป์ก็คือประมาณ 40 มิลลิแอมป์ คูณพันไปแล้วกัน 0.3 นะครับผม โอเคก็เสร็จเรียบร้อยครับ มีแค่นี้เลย ตัวขาวดำ ใช้งานง่ายครับผม แล้วก็ใช้งานดี ราคาก็ไม่ได้แรง โอเค แค่นี้ครับ